สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะปุ้มจะมาพาทำเมนูนี้ค่ะ คัพเค้กช็อกโกแลตราสเบอร์รี่ค่ะ ที่พี่ๆเห็นเป็นบัตเตอร์ครีมราสเบอร์รี่ข้างในนี้นะคะ มีไส้ช็อกโกแลตที่เราเป็นคนทำเองด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้มีทั้งหมด สาม องค์ประกอบด้วยกันสำหรับเมนูขนมเมนูนี้ เรามาเริ่มต้นแนะนำวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ สูตรมีให้แล้วที่หัวโพสต์นะคะ ถ้าใครอยากได้สูตรเป็นรูปบวกคำนวณต้นทุน พี่ๆ add ไลน์ด้านบนได้เลยนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วทักไปขอหลังจบไลฟ์ได้เลย ถ้ายังไม่เป็นเพื่อนเพิ่มเพื่อนด้วยการ add เชฟหมอปุ้มก่อนนะคะ เรามาดูในสูตรเค้กกันก่อนดีกว่านะคะ ในสูตรของเค้กตัวนี้เป็นเค้กช็อกโกแลต เค้กช็อกโกแลตสูตรนี้เนี่ยสามารถเอาไปทำกับเป็นเมนูเค้กช็อกโกแลตได้หลายอย่างมากๆ ลองดูกันนะคะ อันดับแรกเลยที่ต้องมีนะคะแป้งเค้กค่ะ วันนี้นะคะตัวเค้กเราใช้เป็นแป้งเค้กนะคะ แป้งเค้ก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม หนึ่งสูตรของการทำเนี่ยจะได้ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นของเจ้าตัวคัพเค้กนี้นะคะ ถัดมานะคะจะเป็นน้ำตาลเบเกอรี่นะคะ น้ำตาลเบเกอรี่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม ถามว่าใช้น้ำตาลทรายได้ไหม ได้ ถ้าไม่มีใช้น้ำตาลทรายก็ได้ ถัดมาจะเป็นผงโกโก้นะคะ ผงโกโก้ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่พี่มีเลยนะคะ สูตรนี้เราใช้ทั้งผงโกโก้และใช้ทั้งช็อกโกแลตนะคะ ผงโกโก้ สามสิบ กรัม ถัดมานะคะจะเป็นส่วนผงส่วนต่อไปนะคะ คือเบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดา หนึ่งส่วนสอง ช้อนชานะคะ และต่อมาเกลือค่ะ เกลือก็ใช้อยู่ที่ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ถัดมาจะเป็นกลิ่นวานิลาค่ะ ใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา ไปต่อเลย ถัดมานะคะ ส่วนช็อกโกแลตเนี่ย เราจะมีการใส่ตัวช็อกโกแลตแท้ด้วยนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่พี่มี ตัว dark choc นี้นะคะ แนะนำใช้เป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่แน่ๆคือ dark choc เวลาก่อนที่จะใช้นะคะ แนะนำว่าเราก็ต้องอุ่นก่อน อันนี้ก็จะเป็นหม้อ หม้อน้ำร้อนใช่ไหมคะ แล้วเราก็ใช้หม้อตุ๋นช็อกโกแลตที่เราเคยขายนี่แหละนะคะ เราจะใช้ตัวหม้อน้ำร้อนนะคะ ใส่น้ำร้อนประมาณหนึ่งในสาม แล้วเราตุ๋นช็อกโกแลตให้ละลายไปก่อนนะคะ เราตั้งพักไว้ให้ละลายไปก่อน ระหว่างที่เราจะเริ่มต้นทำนะคะ แล้วก็ส่วนของเหลวส่วนถัดมานะคะ จะเป็นนมจืดนะคะ นมจืด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม ถัดมานะคะ จะเป็นส่วนของเหลวอีกส่วนหนึ่ง นั่นคือน้ำมันรำข้าวนะคะ วันนี้ในส่วนของเค้กเนี่ย ปุ้มใช้น้ำมันรำข้าวนะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง กรัม ถามว่าทำไมไม่ใช้เนยนะคะ เพราะว่าอยากให้เนื้อเนี่ยมันมีความนุ่มนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเลยใช้น้ำมันรำข้าว และไข่ ไข่ใช้ไข่เบอร์สองนะคะ จำนวน สอง ฟองนะคะ อ่า นี่หมดแล้วนะคะ สำหรับส่วนผสมในส่วนของเค้ก เรามาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกเลยเนาะ อย่างที่บอกตุ๋นช็อกโกแลต ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอาไว้นะคะ ตุ๋นไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะละลายช็อกโกแลตเนาะ ถัดมานะคะ เราจะร่อนแป้งเตรียมไว้ค่ะ ร่อนแป้งเลย เราก็จะใช้นะคะ แป้งเค้กเนาะ อย่างที่บอกนะคะ แป้งเค้กเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมสำหรับแป้งนะคะ แป้งเค้กร่อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ ถัดมานะคะ เราจะร่อนเตรียมไว้เลย นั่นคือเราจะร่อนผงโกโก้เตรียมไว้เลยค่ะ ถัดมาเกลือค่ะ เกลือก็ร่อนด้วยนะคะ เกลือก็ร่อนด้วยค่ะ เพื่อความกระจาย หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเกลือ เบกกิ้งโซดาไม่ร่อนก็ได้นะ เออ เบกกิ้งโซดา หนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ อ่ะ เราร่อนส่วนแห้งเอาไว้เรียบร้อยนะคะ เราจะพักไว้แล้วเราไปทำส่วนของไข่กันก่อน อันดับแรกเลยนะคะ เราจะทำการตีไข่กับน้ำตาลเข้าด้วยกัน เราจะใส่ส่วนของน้ำตาล อันนี้ใช้เป็นน้ำตาลเบเกอรี่นะคะ มันก็จะดูมีเกาะเป็นก้อนๆหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เราใช้น้ำตาลเบเกอรี่นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม เราจะใช้ตะกร้อนะคะ ตีให้ดูเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเราตีแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะคนนะคะ ให้ตัวน้ำตาลเนี่ยละลายค่ะ คนสักครู่เดียว พอเราได้แบบนี้นะคะ ตัวไข่กับน้ำตาลได้แบบนี้แล้วเรียบร้อย เราจะใส่กลิ่นวานิลาลงไปเลยในขั้นตอนนี้ วานิลา หนึ่งส่วนสองช้อนชาใส่เข้าไปในขั้นตอนนี้เลยนะคะ ให้พี่ๆคนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ทีนี้นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วเนาะ เราจะใส่ส่วนผสมถัดมาคือน้ำมันรำข้าวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง กรัม ใส่น้ำมันลงไปเลยนะ ใส่ในขั้นตอนนี้เลยใช่ไหมคะหมอปุ้มใช่ค่ะ เพราะว่าตัวไข่แดงเนี่ยเขามีความมันอยู่แล้วนะ ส่วนผสมมันจะเข้ากันดี เนื่องจากไข่แดงเนี่ยเขาถือว่าเป็นไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่น้ำมันลงไปเลย พอเราได้แบบนี้จะเห็นว่าทุกอย่างดูเข้ากันดี เราจะใส่ส่วนถัดมานะคะ นั่นก็คือเป็นนมแล้วก็ช็อกโกแลต เดี๋ยวปุ้มขอละลายช็อกโกแลตก่อน นี่ไง นี่คือหม้อตุ๋นที่ละลายช็อกโกแลตเมื่อสักครู่นะคะ เราตั้งบนหม้อน้ำร้อนนะคะ ตั้งทิ้งไว้ มันก็จะละลายช็อกโกแลตออกมาแบบนี้ อ่ะ เราจะใส่ส่วนถัดมานะคะ นั่นคือตัวช็อกโกแลต เราก็จะคนส่วนผสมเข้าด้วยกันเลย ทีนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บนะคะ เราจะใส่ส่วนผสมถัดไปนั่นคือนมค่ะ นี่เป็นนมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้ วันนี้ใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม เราจะผสมส่วนของนมนะ เมื่อกี้ที่ใส่ลงไปเป็นนมนะคะ เนื้อจะดูเหลวๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจ ทีนี้นะคะ เราจะใส่ในส่วนถัดมาคือแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ แป้งและผงโกโก้ที่เตรียมไว้นะคะ เราจะทยอยใส่ แบ่งใส่สักสองรอบ ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่อยๆใส่ แบ่งสักสองรอบ แล้วก็คนผสมใช้ตะกร้อมือได้เลย ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากที่จะใช้เป็นเครื่องได้ไหม แบบทำเยอะ ทำแจกอะไรเงี้ย ใช้เป็นเครื่องตีก็ได้ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าคนผสมเยอะเกินไป เพราะไม่งั้นเดี๋ยวส่วนผสมมันจะหนืดเกินนะคะ ส่วนของแป้งเนี่ย ถ้า ถ้าคนนานๆบางทีมันหนืด ใส่ต่อเลยนะคะ เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากัน อันนี้ไม่เหมือนบราวนี่นะคะ อบเนื้อเค้กออกมาไม่เหมือนบราวนี่ ถ้าบราวนี่เนี่ยมันจะมีความเนื้อหนึบนะคะ แต่ว่าส่วนของคัพเค้กเนี้ยมันจะมีความเป็นเนื้อเค้กนี่ค่ะ อันนี้เราได้ส่วนผสมแล้วนะคะสำหรับเนื้อคัพเค้ก ทีนี้นะคะ เราจะมาทำการตัก batter นะคะ ใส่ลงไปในถาดหลุม ซึ่ง อันนี้จะใช้กันเป็นกระทง สามสองหนึ่งเก้า นะคะ อันนี้ปุ้มไม่ได้มีขายเนาะ แนะนำว่าเวลาที่ใส่เนาะพี่ๆ ไม่ต้องใส่จนเต็ม ให้เหลือไว้ประมาณแบบหนึ่งเซน เดี๋ยวเนื้อมันจะพองขึ้นมาอีก เนื่องจากว่าตัวเนื้อเค้กนี้ในสูตรเนี่ยเรามีการใส่เบกกิ้งโซดาอยู่แล้วนะคะ ถามว่าทำไมไม่ใส่ผงฟูนะคะ เพราะว่าตัวเบกกิ้งโซดาเนี่ยมันจะมีการทำงานที่มันเข้ากับส่วนผสมที่มันมีผงโกโก้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเลยเลือกเป็นเบกกิ้งโซดา เราจะเตรียมเตาอบนะคะ warm เตาเอาไว้เนาะ ไฟประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศาก็ได้นะคะ เปิดไฟบนล่างวางชั้นสอง ระยะเวลาในการอบเนี่ยไม่นานประมาณสัก สิบห้า นาที ทีนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้มขอเอาเข้าไปอบก่อนนะคะ ถามว่าขนมนี้รออบได้ไหม สามารถรออบได้ เนื้อเค้กนี้รออบได้ไม่เหมือนชิฟฟ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำเยอะๆรอได้ ไปอบก่อน พี่ๆรอแป๊บเดียวนะ ทีนี้นะคะเราจะมาส่วนของบัตเตอร์ครีมสีชมพูกันนี้กัน เริ่มต้นแนะนำวัตถุดิบ และนี่ก็คือผงราสเบอร์รี่ยี่ห้อ Dreamy ค่ะ ผงราสเบอร์รี่นี้เนี่ยใช้อยู่ที่สัดส่วนไม่เยอะ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัมแล้วแต่ชอบ ถัดมานะคะ เราจะใช้ส่วนของนมจืด อันนี้คือปุ้มตวงเอาไว้นะคะ นมจืดเนี่ยหกช้อนโต๊ะแล้วก็เนยจืดนะคะ เพราะปุ้มเคยใช้เนยเค็มตีแล้วเค็มมากนะคะ ใช้เป็นเนยจืด เนยจืดนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ถัดมาอีกส่วนหนึ่งคือน้ำตาลไอซิ่ง อันนี้คือสาระสำคัญในการทำให้มันเพิ่มความหวานนะ นี่คือน้ำตาลไอซิ่ง เหมือนดูเยอะนะ แต่ว่าจริงๆตีออกมาแล้วรสชาติกำลังดีนะคะ ตัวน้ำตาลไอซิ่งเพิ่มรสได้ตามที่พี่ชอบ สูตรนี้ของปุ้มคือ สองร้อยสี่สิบ กรัม เรามาทำให้ดูก่อนดีกว่าว่าบัตเตอร์ครีมทำยังไง สูตรนี้นะคะสามารถใช้ได้กับทุกอย่างเลย ถ้าเปลี่ยนสีพี่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีผสมอาหารสีอื่นได้นะ เออ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะทำการตีเนยนะคะ เนยจืดที่เป็นเนยนิ่มแต่เย็น พี่อาจจะเห็นว่าเนยปุ้มดูน้อยนะ เนื่องจากว่าปุ้มทำครึ่งสูตร ทีนี้ตีเนยค่ะ นี่คือการตีบัตเตอร์ครีมนะคะ ตีเนยให้เป็นลักษณะครีมฟูนิดหนึ่งนะคะ ตีด้วยความเร็วประมาณความเร็วกลางได้เลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราตีเสร็จแล้วเนี่ย พี่จะเห็นว่า เนื้อของเนยอ่ะมันจะฟูขาวขึ้นมานิดนึง ตีอีกนิดนึงนะคะ เป็นความเร็วกลางนะคะ ให้ตัวของเนื้อเนยเนี่ยมันขาวขึ้นมานิดนึงอ่านี่มันจะมีความ ฟูขึ้นมาแล้วก็ขาวขึ้นมานิดนึงนี่แป๊บเดียวนะคะไม่นานเนี่ยฟูขาวขึ้นมานิดนึงโอเคนะคะทีนี้นะเดี๋ยวปุ้มจะผสมในส่วนของนมนะคะปุ้มจะใส่นมอันนี้นะคะตามสูตรคือหกช้อนโต๊ะนะบวกกับผงราสเบอร์รี่นะคะพี่เชื่อไหมว่าตัวผงราสเบอร์รี่เนี่ยคือเหมือนกันกับตัวแบบราสเบอร์รี่ที่เวลาเราแบบทานเลยจริงๆเพราะว่าเขาบอกเลยว่าเขาใช้วัตถุดิบนะคะเป็นตัวราสเบอร์รี่สกัดจริงๆหายากมากซึ่งส่วนใหญ่ราสเบอร์รี่ที่มีเนี่ยเขาจะมีแต่เป็นแบบแช่แข็งปุ้มพยายามลองหาละแบบสดค่อนข้างหาได้ยากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ได้ เอฟ ไปโชคดีมากเออนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ทันพี่อาจจะต้องรอทางดรีมมี่หน่อยนะคะนี่คือผงราสเบอร์รี่ที่ผสมกับนมถ้าเกิดว่าพี่อยากได้เป็นแบบผงอย่างอื่นผงฟักทองทางดรีมมี่เขาน่าจะมีอยู่นะคะแต่ว่าต้องลองดูที่ทางดรีมมี่นะคะก็จะใช้การผสมกับนมใช้หลักการนี้ได้เลยนี่ให้ดูเนื้อนะคะถ้าเราลองดูเนื้อของบัตเตอร์ครีมดีๆนะคะมันจะมีเห็นเกล็ดชมพูของราสเบอร์รี่อยู่ทีนี้นะคะจะใช้ตัวของน้ำตาลไอซิ่งใส่ลงไปเลยนะคะใส่ลงไปหมดเลยเหรอบุ้มใส่ลงไปหมดเลยหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมตีให้ดูแป๊บนึง ตอนนี้เรากำลังตีส่วนของน้ำตาลไอซิ่งย้ำๆนะคะพี่ๆใช้น้ำตาลไอซิ่งนะคะพี่ๆไม่งั้นน้ำตาลทรายเป็นเกล็ดนะคะนี่ค่ะพอเราตีนี่เราตีเนยกับน้ำตาลไอซิ่งแล้วพี่เห็นไหมตีจนเข้ากันเนื้อเนยจะละเอียดแบบนี้ฟูขาวแบบนี้ทีนี้นะคะเราอยากได้สีนี่คือตัวผงราสเบอร์รี่ที่แบบมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานแล้วคือปุ้มชอบมากคือส่วนตัวปุ้มอ่ะถามว่าทำไมปุ้มถึงคิดเมนูนี้นะคะเพราะว่ารสชาติเนี่ยมันลงตัวมากๆกับตัวของช็อกโกแลตที่มันมีความหวานคล้ายๆกับเวลาที่พี่ทาน Black Forest เพราะว่าถ้าเป็น Black Forest เนี่ยมันจะเป็นตัวเชอร์รี่ซึ่งอันเนี้ยเป็นราสเบอร์รี่ค่ะ อ่ะตีเลยนะทีนี้ นี่ไม่ใส่สีผสมอาหารเลยนะ ออกมาสวยมากคือคิดว่าถ้าทำคุกกี้เนี่ยก็สวยเช่นกันตัวผงเนี้ยนะคะแต่ว่าถามว่าอ้าวทำไมหมอปุ้มไม่ทำอยากทำอันนี้ไงเพราะว่าวิปครีมแบบนี้มันไม่เคยมีใครมีเพราะส่วนใหญ่วิปครีมที่เราเห็นนะคะจะใช้การใส่สีผสมอาหารแต่อันนี้ไม่ได้ใส่สีผสมอาหารเลย ใช้ผงราสเบอร์รี่แล้วมันจะได้รสชาติของความเป็นราสเบอร์รี่ซึ่งตีแล้วเรียบร้อยนะคะนี่คือบัตเตอร์ครีมที่ใช้ผงราสเบอร์รี่ค่ะเราจะไปส่วนของถัดมานะคะเราจะทำส่วนของไส้ช็อกโกแลตวันนี้จะใช้ตัววิปปิ้งครีมเดลี่นะคะยี่ห้ออะไรก็ได้วิปครีมหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะวันนี้สอนทำซอสช็อกโกแลตด้วยเอาไปราดตัวเค้กต่างๆได้ตามที่ต้องการเช่นกัน แล้วก็ตัวช็อกโกแลตที่ทำซอสนะคะ เราใช้ช็อกโกแลตแท้เหมือนกัน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อยู่ที่ช็อกโกแลต เก้าสิบ กรัม เราจะมาทำซอสช็อกโกแลตกันนะคะ โดยการที่เราก็จะเปิดเตาไว้ก่อนเนาะ ไฟกลางนะคะ เราจะใส่วิปครีมนะคะ เราจะใส่วิปปิ้งครีมเนี่ยค่ะ ที่เห็นนี่คือวิป dairy นะคะ เป็นวิปครีมแบบไม่หวาน เทคนิคในการทำซอสช็อกโกแลตง่ายมาก มีแค่วิปครีมกับช็อกโกแลตแท้ มีแค่สองอย่าง วิปครีมกับช็อกโกแลตแท้นะคะ แล้วใช้ตะกร้อคนนิดหนึ่ง เราจะเปิดไฟกลางเพื่อให้วิปเนี่ยมีความร้อนขึ้นมานิดหนึ่ง พอมันร้อนปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะยกลงจากเตา แล้วก็จะใส่ช็อกโกแลตลงไป ถามว่าทำไมเราไม่ต้มช็อกโกแลตลงไปได้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยโดนความร้อนเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะไม่เงานะคะ มันจะไม่เงาสวยเรามาดูวิธีทำ อันดับแรก วิปปิ้งครีมนะคะ วิปปิ้งครีมเปิดไฟเตาไว้นะคะ ประมาณไฟกลาง บางทีมันร้อนๆมันอาจจะมีปุ๊ระเบิดขึ้นมานิดนึง ก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเคยเจอนะคะ มันก็จะมีเสียงปุ๊ขึ้นมานะ แล้วเราก็เตรียมตัวช็อกโกแลต เก้าสิบ กรัมเอาไว้นะคะ ช็อกแท้ เก้าสิบ กรัมนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าวิปเนี่ยเริ่มร้อนนะคะ เราอาจจะสัมผัสยังไงว่ามันเริ่มอุ่นใช้ตัวมือเนี่ยค่ะ สัมผัสตะกร้อนิดนึงก็ได้ ถ้าเริ่มอุ่นแปลว่าได้ เราจะยกลง อุ้ยเนี่ย มันจะมีเสียงปุ๊ขึ้นมาเห็นปะ เออ อันนี้คืออุ่นแล้ว อ่า อันนี้คืออุ่นแล้ว ขอเทสอีกนิดนึง อ่ะ พอมันเริ่มร้อนมีเสียง มีฟองขึ้นมา ให้พี่ๆนะคะ ใส่ช็อกโกแลตลงไปเลยนะคะ แล้วคนจากตรงกลางนะคะ คนจากตรงกลางเนี่ย พี่จะเห็นว่าช็อกโกแลตเนี่ย เขาก็จะค่อยๆละลาย ตัวนี้คือหลักการที่จะทำให้ช็อกโกแลตเรานะคะ มีความเงาสวย แล้วก็วิปครีมเนี่ย มันก็ไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ พอคนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวช็อกโกแลตก็จะละลายหมดเลยกำลังดีนะคะ แล้วจะได้ตัวของซอสช็อกโกแลตที่แบบทำง่ายมาก แล้วตรงนี้เราจะไปหยอดตรงกลางของคัพเค้ก ใช้แบบ non dairy ได้ไหมคะ ใช้แบบ non dairy ได้ไหมคะ ใช้แบบ non dairy มันจะหวานค่ะพี่ แล้วเจอช็อกโกแลตมันก็จะยิ่งหวาน แนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบ dairy ละกันนะคะ นี่ค่ะง่ายมากเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับซอสช็อกโกแลตเห็นไหม วิปครีมอุ่น ให้มันเริ่มร้อน ไม่ต้องร้อนมาก ไม่ต้องร้อนจนเดือด แค่อุ่นนะคะ มันจะมีเสียงปุ๊ปุ๊ปุ๊ออกมานิดนึง แปลว่าได้ ยกลงจากเตาแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงไป คนเลยค่ะ เดี๋ยวช็อกโกแลตเขาก็จะละลายแบบนี้เลย โอเค เราจะใส่ถุงบีบตัวช็อกโกแลตนะคะ เราจะใส่ถุงบีบ แล้วก็เดี๋ยวจะเจาะขนมตรงกลางแล้วใส่ไส้ช็อกโกแลตลงไป แล้วก็ซอสช็อกโกแลตนี้เนี่ย เอาไปทำราดได้ทุกอย่างเลยนะคะ ราดเป็นเมนูเค้กก็ได้นะ ซอสช็อกโกแลตอันนี้นะคะ เทเอาเลยละกัน ทีนี้นะคะเราได้แบบนี้ปุ๊บนะคะเราพักไว้ก่อนเราจะมาเจาะตัวเค้กกันเราใช้ตัวนี้เจาะพี่จำได้ไหมว่าเราเคยมีตัวเจาะรุ่นนี้แล้วพี่อาจจะงงเจาะไงวะปุ้มมันใช้ดีมาก นี่ค่ะเวลาเจาะมันดีจริงๆนะคะนี่ มันออกมาเป็นแบบนี้ส่วนตัวปุ้มลองแล้วปุ้มก็เฮ้ยมัน work จริงเนี่ยเนี่ย บิดบิดหมุนหมุนบิดบิดหมุนนิดนึง ปุ๊บง่ายมากดันออกจบนะคะปุ้มขอบีบให้ดูก่อน อ่ะเราจะบีบซอสลงไปนะคะนี่คือซอสที่เราทำเมื่อสักครู่นะคะบีบใส่ลงไปตรงกลาง ง่ายๆแบบนี้เลยนะเออเนี่ยเดี๋ยวพอสักพักมันจะเซตตัวเองนะคะบีบใส่ลงไปตรงกลางได้เลยนะคะ ถามว่าตัวเจาะนี้นะคะถ้าไม่ใส่เจาะคัพเค้กไปเจาะอะไรได้อีกนะคะพี่เจาะได้หมดเลยอย่างพวกทำแบบเค้กมะพร้าวอ่อนแล้วแบบพี่อยากจะเจาะให้ใส่ไส้ตรงกลางอะไรแบบเนี้ยเค้กส้มเค้กส้ม โอเคพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาบีบตัววิปครีมกันเดี๋ยวอันนี้คือเอาหัวเป็นหัวบีบ สอง ดี ก่อนนะนี่เลยนะคะ สอง ดี แบบนี้บีบออกมา หลักการในการบีบนะคะพี่ให้พี่ๆหมุนให้แน่นๆเลยนะคะหมุนตรงเนี้ยให้แน่นๆนะคะหมุนให้แน่นๆเลยแล้วมันจะบีบออกมาสวยนะคะคืออารมณ์แบบเหมือนรีดครีมออกมาเยอะๆแล้วก็อาจจะ test ก่อนนิดนึงนะคะ test ก่อนว่าเออมันออกมาโอเคนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะบีบนะคะถ้าเป็นดอกกุหลาบเนี่ยเราจะบีบจากตรงกลาง พี่บอก เงียบเลยนะ <laughs> บอกปุ๊บนี่ค่ะถ้าเป็นดอกกุหลาบเราจะบีบจากตรงกลางอันนี้คือหัว สอง ดี นะคะถ้าพี่อยากได้ดอกกุหลาบนะบีบจากตรงกลางวนออกข้างนอกทีนี้เดี๋ยวจะบีบหัว หนึ่ง เอ็ม ถ้าเป็นเบอร์ หนึ่ง เอ็ม จะเป็นนี้อ่ามันจะเป็นหัวแบบปากฉลามแบบนี้นะคะถ้าเป็น หนึ่ง เอ็ม เราจะบีบวนจากข้างนอกมาข้างในนะเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นตัวกุหลาบจากข้างในมาข้างนอกถ้า หนึ่ง เอ็ม นะเราจะบีบจากข้างนอก มาข้างใน นี่ค่ะอันนี้เป็นทรงคล้ายๆกับไอติมเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวคัพเค้กทั้งสองรูปแบบทั้งแบบกุหลาบแล้วก็แบบบีบแบบเป็นคัพเค้กทั่วไปนะคะถ้าอยากจะเพิ่มอะไรสักหน่อยก็คือแนะนำเอาจะเอาลูกปัดอะไรเงี้ยค่ะมาเพิ่ม อ๋อเออต้นทุนต้นทุนตกชิ้นละยี่สิบแปดบาทนะคะเพราะว่าในนี้เขามีตัวไส้ช็อกโกแลตแท้นะอยู่ที่พี่ๆเลยว่าถ้าพี่ๆเนี่ยไม่ใส่ไส้ต้นทุนก็จะถูกลงนะคะถ้าเกิดว่าขายอาจจะขายอยู่ที่ประมาณแบบ ห้าสิบไหมสี่สิบเก้า ห้าสิบเนื่องจากว่ามีช็อกแท้ทั้งในตัวเนื้อเค้กแล้วก็ทั้งในตัวของไส้เออไส้เป็นช็อกแท้จริงๆครีมทนร้อนไหมคะครีมทนร้อนค่ะเพราะว่าเป็นบัตเตอร์ครีมมีความทนอย่างตัวบัตเตอร์ครีมที่พวกเอามาวางอยู่ตอนเนี้ยหนึ่งชั่วโมงแล้วเนาะอันนี้คือเอามาวางยังไม่เป็นไรเลยคุณหมอใช้ซอสสำเร็จได้ไหมคะขายเป็นได้ซอสสำเร็จก็ได้หรือใครจะบีบนูเทลล่าตรงกลางก็ได้เช่นกันนะคะ เก็บข้ามคืนได้นะคะ เก็บในตู้เย็น ตัวบัตเตอร์ครีมเขาจะเซ็ตตัวได้ดีมากๆ แล้วก็ถามว่าไส้อะไรเงี้ย เดี๋ยวพอเจออุณหภูมิปกติมันก็จะเหลวลงเอง เพราะว่ามันเป็นเนื้อช็อกโกแลตนะคะ แล้วเนื้อเค้กเนี่ยก็จะไม่ได้แข็งนะ เพราะว่าเราใช้ตัวช็อกแท้ผสมด้วย ไม่ได้ใช้แต่ผงโกโก้นะคะ วันนี้จบเรียบร้อย วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมเอาไปทำนะคะ ใครที่ไม่มีราสเบอร์รี่ไม่ต้องเสียใจนะคะ พี่ใช้สีผสมอาหารสีเจลก็ได้ สีผสมอาหารทั่วไปก็ได้ ผสมเข้าไปก่อนได้เลย เทคนิคการตีเหมือนกันนะคะ หรือพี่อยากจะผสมชาไทยเข้าไปกับนมแล้วมาทำก็ได้เช่นกัน ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ